สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับ CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาลอง เล่นคุกกี้นะครับตัวบีทรูทนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อัพมาจนถึงเลเวล10ละนะครับ แล้วก็ส่วนตัวคุกกี้นะครับ ก็จะไม่ใช่ดิตัวสัตว์เลี้ยงตัวเพชรนะครับ ก็ตอนนี้ก็เลเวลยังน้อยอยู่นะ ตอนนี้ก็ เลเวล6นะครับก็ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆครับ ก็ทุกๆ ครั้งที่ผมมีเพชรพอเนี่ย ผมก็จะเอาเพชรไปสุ่มหาคุกกี้เนาะ จะได้อัพเลเวลต่อไปต่อไปจนเลเวลเต็มนะครับ ก็ ทั้ง ตัวคุกกี้แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวิ่ง ในโหมดการแข่งขัน แต่ผมจะขอแค่ฝึกวิ่งพอนะครับ จะ ไม่ได้แข่งกับคนอื่นนะ แค่จะมาทดสอบเฉยๆว่า จะได้คะแนนกี่ล้านนะครับ แล้วก็รวมผลัด2ด้วย เดี๋ยวผลัด2ผมจะตั้งเป็น แสงจันทร์นะครับ เดี๋ยวเลือกเลยแล้วกันเนาะ ก็ช่วงนี้ไม่รู้จะลงคลิปอะไรครับ ก็เลยมาทำคลิปอันนี้แล้วกันเนาะนะครับมาทดสอบเล่นตัว บีทรูทนะครับบีทรูทเลเวล10นะครับ แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงเลเวล6นะครับ เดี๋ยวมาลองเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เนาะ พรุ่งนี้ก็รอชมคลิป ตะลุยแข่งขันไม่ใช่ตะลุยแข่งขันสิ เป็นตะลุย Breakout episode 2นะครับ ก็รอติดตามชมได้ในพรุ่งนี้เช้านะครับ แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ อยู่นี่ ส่วน ผาสองนะครับ ขอเอาแสงจันทร์แล้วกันเนาะนะครับ สมบัติก็เหมือนเดิมก็ เซตคล้ายๆกับ ที่ผมเล่นชิงถ้วยแหละนะครับ แต่ผมจะมาฝึกวิ่งเนาะในวันนี้แค่จะมาทดสอบเฉยๆว่า เลเวลแค่นี้จะได้สักกี่ล้านนะครับ เนี่ย นะครับที่จริงผมกะว่าจะวิ่งแค่ผลัดเดียวนะ แต่ผมว่าเอารวมผลัด2ไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ combo โบนัสนี่โหดนะ ก็คือเพิ่มคะแนนยิงเป้า 700,000 คะแนนหูคะแนนก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ อ่ะพร้อมแล้วลุยกันเลย มาลองทดสอบกัน โหผมว่าถ้าเลเวลเต็มอ่ะผมเห็น เดี๋ยวขอ stop แป๊บนึง ผมเห็น ช่องฝรั่งอยู่คนหนึ่งครับ ช่อง Square Gaming อ่ะนะครับ ผมเห็นเขาทำได้200 ล้านขึ้นนะ ไอเซตเนี้ยนะครับเซตบีรูทเนี่ยผลัด2รู้สึกเขาจะใช้พ่อมดนะครับ แต่ผมยังไงอะแต่ผมใช้พ่อมด ไม่เป็น ผมไม่เก่งเรื่องจังหวะนะ ผมก็เลยต้องใช้ตัวอื่นแทนที่ มันไม่ต้องใช้จังหวะเนาะอย่างแสงจันทร์มันไม่ต้องใช้จังหวะอยู่แล้วอะแค่เก็บ เยลลี่ละอองดาวอะจากตัวคุกกี้อะอย่างเงี้ยเนาะแต่ตัวพ่อมดมันต้องใช้จังหวะไงนะครับ อ่ะมาลองดูกัน ตอนนี้ก็21ล้านแล้วนะครับ จากการยิงธนูไปเมื่อกี้ เดี๋ยวตอนนี้อีเวนต์ก็น่าจะใกล้หมดแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูในประกาศว่าอีเวนต์มันหมดกี่โมงหมดวันไหน อีเวนต์ที่ เพิ่มถ้วยรางวัลนะครับ แล้วก็เลือดมันจะลดเร็ว น่าจะไม่ทันแล้วแหละ ถ้าทันนี่น่าจะได้ยิงธนูอีกรอบอะ อย่างที่เพื่อนๆทราบเนาะว่าเลือดมันลดเร็ว อ่ะผัดแรกจบอยู่ที่92ล้านนะครับ จบเร็วมาก เลือดมันลดเร็วอะเนาะ โอ้โหเสียดายละอองดาวแล้วเมื่อกี้ ดันขึ้น bonus time ก่อน เท่ากับว่าคะแนนก็หายไปเยอะอยู่นะเมื่อกี้ แต่ก่อนขึ้น bonus time เมื่อกี้ มีบางมีจังหวะที่ มันดูดได้อยู่นะเมื่อกี้แต่ดูดไม่หมด ไอเยลลี่ละอองดาวอะ จะทันอีกรอบไหมเนี่ยมาลุ้นกัน ทัน ไปต่อได้อีกหน่อย เก็บขวดเลือดขวดใหญ่ทัน140 ล้านนะครับก็ไอตอนก่อนขึ้น bonus time เมื่อกี้เราพลาดดูด เยลลี่ละอองดาวนะครับเพราะว่ามันขึ้น bonus time พอดีไงมันดูดไม่หมดนะครับ ถ้าดูดหมดเมื่อกี้น่าจะได้ประมาณ145 ล้านนะอาจจะ144 45 ล้านนะครับ อ่ะก็เอาไว้เท่านี้กันเนาะเป็นคลิปสั้นๆนะครับแค่มาลองทดสอบ คุกกี้บีรูทนะครับเลเวล10นะครับเดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวถ้าเลเวลเต็ม เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็จะเอามาชิงถ้วยเนาะเดี๋ยวเราจะเอามาตะลุยแข่งขันชิงถ้วยอ่ะ ก็ปิดท้ายในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูประกาศสักหน่อยเนาะ นะครับผมจะดูประกาศไอที่เป็นการแข่งขันชิงถ้วยอ่ะนะครับ มันยังอยู่ไหมหรือว่าประกาศหายไปแล้ว อ๋อเนี่ยครับ ถ้วยรางวัลที่เพิ่มขึ้นระยะเวลาการแข่งขันที่สั้นลงก็คือลดจากประมาณ8นาทีกว่าๆหรือ6นาทีเนี่ย อ๋ออีเวนต์จะหมดวันที่28 มีนานะครับเวลา 2 ทุ่มเดี๋ยวต้องมาลุ้นหลังอีเวนต์หมดนะครับว่าไอโหมดชิงถ้วยเนี่ยจะกลับมาเป็น8กว่านาทีเหมือนเดิมตามปกติหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้คือระยะเวลาการแข่งขันตอนนี้ปัจจุบันก็คือตอนนี้6นาทีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้เนาะนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ เราติดตามชมคลิป ตะลุย Breakout episode 2เหมือนเดิมนะครับตามปกตินะครับทุกวันเสาร์นะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ